เอาละครับเพื่อนๆ เอ่อตอนนี้ก็ มันดูบ่อ ดูบ่อในนานะครับเนาะ ดูบ่อในนาพิสังเกตว่าทำไมน้ำมันลด นะครับไอ้แต่ว่าไอ้ส่วนที่เห็นนี่ก็คือ เครือกระตืดครับเครือกระตืด เนี่ยครับที่เห็นเนี่ยครับเพื่อนๆมันรกเหลือเกิน จะต้องมาทำความสะอาดมันแล้วครับนี่ เขาเรียกว่าเครือกระตืดนะครับเด้อ เนี่ยครับ เครือกระตืด ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรเนาะแต่บ้านผมจะเรียกว่าเครือกระตืด มันมาขึ้นอยู่เนี่ยอยู่ริมฝั่งบ่อครับเต็มเลย นี่ก็คือบ่อครับ บ่อน้ำ บ่อน้ำในนา ปลามีเยอะเลยนะครับนี่ปลาธรรมชาติมีหลาย เนี่ยครับมีแต่เครือกระตืดเลย เนี่ยครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักกันไหมเนาะไอ้เครือกระตืดนี่ เนี่ยครับผม เครือกระตืดเครือกระตืดวิธีการจัดการมันก็ไม่ยากหรอกครับ ผมมีวิธีนะครับเนาะ เพื่อนๆก็อาจจะรู้ว่าทำแบบไหน ก็คือว่าต้อง เออมาทำความสะอาดมันเนี่ยครับ นี่คือเครือกระตืด คงจะรู้จักนะครับเนาะ เครือกระตืด ถ้าเครือจิงโจ้มันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะเพื่อนๆ